คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรง Wi-Fi นี้เนาะ อ่าโอเค จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่คือชื่อ Wi-Fi นะครับผมของกล้องนะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนี่นะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีน้าๆทุกท่านเลยนะครับ ผมก็อยู่กับช่องพรานอีสานอีกแล้วนะครับวันนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะขอเว้าเป็นภาษากลางนะครับผม เพราะว่าคลิปที่แล้วเว้าภาษาอีสานไปนะครับ มีน้าๆบางส่วนนะครับ ฟังบ่รู้เรื่องเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้นำครับผม อาสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาเฮ็ด เอ่อ เอ่อหยังล่ะ การเชื่อม Wi-Fi นะครับ อ่า ของกล้อง เอส เจ นี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นกล้อง Action รุ่นนี้นะครับ เอส เจ สี่พัน นะครับผม โอเคครับ ก็มาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเตรียมโทรศัพท์นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับเนาะ โหลดแอปนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เอส เจ สี่พัน นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาแบบด่วนๆนะครับผม อ่า เปิด ส่วนของกล้องนะครับ เปิด อ่า โอเคนะครับ เราก็คลิกด้านขวาของกล้องมานะครับ จะมีเห็น อ่า เป็นรูป Wi-Fi นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรง Wi-Fi นี้เนาะ อ่า โอเค จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่คือชื่อ Wi-Fi นะครับผม ของกล้องนะครับ อ่า ถ้ามีไฟแบบนี้แสดงว่าสัญญาณได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็ เราก็เข้าไปที่ Wi-Fi ของเราเลยนะครับ อ่า Wi-Fi นะครับ สักพักนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะมีชื่อนี้นะครับผม ก็เป็นชื่อของผมเองเนาะ ยักษ์ใหญ่นะครับ แล้วก็คลิกเชื่อมไปนะครับ แล้วก็ป้อนรหัสเหมือน Wi-Fi ทั่วไปเลยนะครับผม ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ รหัสผมที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็เข้าร่วมนะครับ อ่า โอเค เมื่อเชื่อมสัญญาณของกล้องเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่แอปที่เราโหลดมาไว้ตะกี้นี่ครับ ก็นี่นะครับ เจ้า เอส เจ นี้นะครับ คลิกไปนะครับผม ก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับผม อาจผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อมต่อกล้องนะครับ ยืนยันไปเลยนะครับ นี่คือเพิ่งโหลดมาใหม่นะครับผม อ่า จะเข้าหน้านี้นะครับผม ก็ส่วนเชื่อมกล้องเราก็มี อ่าเขาเรียกอะไรหลายรูปแบบนะครับ เราสามารถกดสั่งงานผ่านมือถือก็ได้นะครับผม อ่า อย่างเช่นนะครับนี่นะครับ อ่ากล้องนี้นะครับเนาะ ขออภัยนะ แล้วก็กดตรงนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ นี่ อ่า เห็นไหมครับ กล้องก็จะทำงานเห็นไหมครับ นี่ เดินแล้วนะครับผม ก็สั่งอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่สะดวกแบบนี้นะครับ ผมเอาไว้เชื่อมโหลดคลิปอย่างเดียวนะครับผม ก็วิธีต่อไปก็จะเป็นการโหลดคลิปนั่นเองนะครับ ก็กดตรงที่เป็นรูปภาพสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ที่ขวามือล่างสุดนี่นะครับผม พอคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็อนุญาตเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็จะเด้งเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็ไปคลิกตรงข้างบนนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ที่ถ่ายไว้เนาะ โอเคนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีไฟล์แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เครื่องนี้ไม่รู้ว่าจะโหลดได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นแค่มือถือตัวอย่างนะครับ ผมก็คลิกไปเราสามารถคลิกดูคลิปก่อนได้นะครับผม นี่นะครับ อ่ะ สมมติตัวถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็เล่นออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ก็จะเล่นนะครับ นี่นะครับ อ่ะ มืดตึ๊บนะครับ โทรศัพท์ อ่ะ ดูคลิปนี้ก็ได้ครับ อ่ะ <laughs> ไม่เล่นไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนี่นะครับ อ่ะ มือถือเครื่องนี้มันเป็นมือถือ เอ่อ เครื่องเก่าแล้วนะครับผม ส่วนเครื่องใช้งานปกติก็ใช้ถ่ายเนี่ยนะครับผม โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่า ก็จะขึ้นนี้นะครับ อ่า ก็ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กดคลิกออกไปเลยนะครับ ก็นี่คือเป็นการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราโหลดโหลดไฟล์ไหนไปแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มันวิดีโอที่เราเราดาวน์โหลดมันก็จะไปขึ้นอยู่ในอัลบั้มเนาะ อ่ะ กดย้อนกลับไปนะครับ อัลบั้มรูปภาพเรานะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ อ่า นี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ จัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ครับผม ภาพก็จะประมาณนี้นะ ผมถ่ายเมื่อตะกี้นี้เองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ภาพก็โอเคนะครับ สวยนะครับ แต่ในกล้องมันอาจจะดูดำๆหน่อยนะครับ แต่ในเครื่องนี้โอเคเลยนะครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ระยะการดาวน์โหลดก็แล้วแต่ไฟล์ของนานานะครับ จะถ่าย นานก็โหลดนานนิดนึงนะครับ ถ้าถ่ายเป็นแบบ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีแบบนี้นะครับ ก็ส่วนมากผมถ่ายแค่ สาม นาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อีกครั้งก็ได้นะครับผม เดี๋ยวดูอีกครั้งก็ได้นะครับปิด Wi-Fi ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดกล้องด้วยนะครับ วิธี สมมุติว่าเราเปิดกล้องขึ้นมานะครับ ดูอีกครั้งก็ได้นะครับ เปิดกล้องมานะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อกล้องนะครับ เชื่อม Wi-Fi กล้องนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูป Wi-Fi หนึ่งครั้งนะครับ อ่าขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้มีไฟขึ้น แสดงว่าใช้ได้นะครับ ผมก็กดคลิก อ่า Wi-Fi ของมือถือเรานะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็นี่นะครับ ชื่อนี้นะครับ ก็เชื่อมปกตินะครับ เชื่อมต่อแล้วเราก็กดไปเข้าแอปนะครับ เราก็ไปสามารถดาวน์โหลดคลิปของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนจะรู้ได้ไงนะครับว่าเอ่อวิดีโอกล้องของเราชื่อ Wi-Fi เป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่าส่วนมือถือขออนุญาตปิดไว้นะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับสองครั้งนะครับสามครั้งนะครับ ก็ก็จะเข้ามาสู่โหมดตั้งค่านะโอเค ผมก็จะกดคลิกตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่า คลิกข้างบนนะครับ นี่นะครับ ก็มีชื่อ Wi-Fi นะครับ ก็คลิกโอเคเข้าไปนะครับ ขออภัยนะครับ หากกล้องมันย้อนนะครับอ๋อนี่นะครับ ก็จะมีชื่อของเรา เราสามารถตั้งได้นะครับเพื่อนๆ ก็ง่ายๆนะครับ ผม ผมตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ขออภัยนะครับ หากมองไม่เห็นนะครับ กล้องมันย้อนกับแสงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ตั้งได้นะครับ โอเคนะครับ คลิป คลิปก่อนหน้านี้ผมก็สอนวิธีตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลื่อนๆหาดูกันได้นะครับผมนะนะ ก็ตามที่ผมเข้าใจนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพรานอีสานไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมก็ทุกๆการติดตามนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ กดอีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Wi-Fi เปิดนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งก็คือปิดนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็ปิดไปเลยนะครับกดแชร์ข้างหลังก็ปิดกล้องนะครับ อ่าเป็นรุ่นนี้นะครับผม sjcam Wi-Fi นะครับผมประมาณนี้นะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ แบบไวๆนะครับตามที่ผมเข้าใจเนาะก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ